สวัสดีครับ ผมซันต้านักเรียนเกตทองมา รับหน้าที่เป็นเจ้าของช่อง nakakima นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนที่ 5 ครับ ชื่อตอนว่าขุนช้างขอนางพิมพ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไป รับฟังกันได้เลยครับ ฝ่ายขุนช้างครับก็แอบชอบนางพิมพ์ ก็เลยไปคุยกับนางเทพทองให้นางเทพทองไปสู่ขอให้ นางเทพทองก็บอกว่านางพิมพ์นี่สวยจะตายไปเขาคงไม่มาหลงรักคนอย่างแกหรอก ขุนช้างก็เลยจัดการไปคุยกับ นางทองประสีเอาเองว่า เนี่ยทรัพย์สินเต็มบ้านไปหมดแล้วไม่มีใครมาดูแลเลยแม่ ก็เลยอยากจะได้น้องพิมพ์มาไปดูแล ซึ่งนางศรีประจันนะพอ ขุนช้างพูดถึงทรัพย์สินก็แบบอู้ตาลุกวาว ก็เลยบอกว่าเนี่ยพิมพ์ก็ไม่ใช่คนอื่นไกลเลยนะ ก็เป็นเพื่อนเล่นกันสมัยตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่หรอ แล้วก็ได้มีการ เรียกให้นางพิมพ์มา หาขุนช้างครับ ซึ่งนางพิมพ์ก็ไม่ได้ออกมา นางศรีประจันก็เลยมีความเคืองนิดๆ ส่วนทางด้านของนางสายทองนะครับ ก็ได้มีการออกไปหาเณรแก้ว แล้วก็มีการไปแอบจูจี้กัน สมภารมีรู้ครับก็โกรธ ก็เลยพยายามเข้ามาดู แต่ว่าทั้งสองคนก็ได้หนีออกไปก่อนแล้วครับ ส่วนนางสายทองครับ พอหนีออกมาได้ก็ได้บอกนางศรีประจันกับนางพิมพ์ว่า ในช่วง3วันเนี้ย จะมีเคราะห์ ให้นางพิมพ์ระวังตัวไว้ให้ดี ฝ่ายขุนช้างครับ พอกลับบ้านไปแล้วก็ มีความคิดถึงนางพิมพ์มากครับ ก็เลยกลับมาหานางพิมพ์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ได้มีการแบบ มาพูด ชักแม่น้ำทั้งห้าให้ นางศรีประจันเกิดความรู้สึกแบบอุ้ยอยากยกลูกสาวให้จังเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ได้มีการเรียกนางพิมพ์ออกมาอีกรอบหนึ่งครับ คราวนี้นางพิมพ์ไม่ได้นิ่งเฉยๆนะนางพิมพ์ด่าเลยจ้า นางศรีประจันครับโกรธมากพอขุนช้างกลับบ้านไปแล้วตีนางพิมพ์เลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ ขุนช้างขุนแผนตอนที่5ครับ ชื่อตอนว่าขุนช้างขอนางพิมพ์ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ